เอาละครับมาครับวันนี้วันดีครับผมคือ นะฮะนี่ครับเฟซนะครับเฟซเพื่อนผมนะครับคือมัน มันเข้าเอาไว้นะครับแล้วมันแบบ มันมันยังเข้าได้ต่อนะฮะคือออกจากระบบมันยังเข้าได้ต่อ อือ อะไรอ่ะ อาดอันนี้ไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะฮะมันมันค้นหาอะไรมั่งนะฮะ เนี่ยโอ้โห เยสเค ดีฮะดูเดี๋ยวไปดูประวัติกันนะครับผม ประวัตินั้น จะต้องมีที่มาอะไรบางอย่าง อย่างแน่นอน เอาผมกำลังจะดูนี้เลย จิบหายแหละ มันให้ออกจากระบบฮะเดี๋ยว เฮ้ยอย่างน้อยผมเข้า ไม่เป็นไรฮะเราไปโพสต์นะฮะ เดี๋ยว